ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ ครับวันนี้ก็พามา อ่าชมแตงนะครับ ก็อยู่กับแตงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ครับ ครับแตงก็อายุได้ประมาณ อ่าสามสิบแปดวันแล้วนะครับ ก็เริ่มมีลูกนะครับใกล้จะได้เก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมลูกนะครับ ก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับ เขียวเข้มนะครับ นะครับ ลูกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ลูกนี้ก็ พอเก็บได้แล้วครับ นี่ นี่ครับ ลูกแตงนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ชมนะครับ ก็ มันไม่ค่อยดกนะครับ เขียวเข้มมากนะครับ ลูกแตงสวยมากนะครับ ไม่ค่อยจะ ดกเท่าไหร่นะครับ ฤดูนี้นะครับ เป็น ฤดูฝนนะครับ ซึ่งดอกตัวผู้ก็ จะเยอะมากนะครับ แต่ก็ต้องมาดูนะครับว่า แตง นะครับจะไหลปลายหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างสวย เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องมาดู นะครับ นี่ก็จะ นี่ครับโซนนะครับ อันนี้หลุมใหม่นะครับ จากนี่ไปนะครับ เป็นหลุมใหม่ จากนี่ลงไปนะครับ ก็ เป็นหลุมเดิมนะครับ ซึ่ง หลุมเดิมก็ ไม่ได้เอา ใบเก่าออกนะครับ ก็ทำให้ มีเชื้อรา บ้างนะครับ ซึ่ง ก็ฉีดยา เชื้อรานะครับ ยังไม่ได้แต่งใบเลยนะครับ ใบเยอะมากนะครับ ดอกตัวผู้ เยอะมากนะครับนี่ครับก็มี ตัวเมียบ้างนะครับ ก็ต้องมาดูว่ามันจะไหลไปหรือเปล่านะครับ ช่วงท้ายๆนะครับ จะดกหรือเปล่านะครับ นี่ นะครับก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ก็จับยอดอแทบไม่ทันนะครับ ก็ทำสวนคนเดียวนะครับ ก็จะมี ลูกบ้างนะครับ ลูกก็งองอบ้างตรงบ้างนะครับ นี่ต้นนี้ก็ถือว่าดกอยู่นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับ ลูกนะครับ นี่ครับหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกนะครับหกนะครับเจ็ดนะครับ ก็ ช่วงปลายก็ไม่มีนะครับ ก็ถือว่าบางต้นบางต้นก็ ที่โคน อ่าอ่าไม่มีก็จะมีแขนงนะครับ ลูกนะครับ นี่ครับพอชิมนะครับ พอได้ชิมแล้วนะครับ อ่าหวานอยู่นะครับ รสชาติก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ลูกยังมาไม่เต็มที่นะครับผม ก็ต้องมาดู พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เก็บแล้วนะครับ นี่ ไซส์นี้นะครับ จะเยอะ นี่ครับไซส์นี้ครับเขียวมากนะครับ นี่พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เก็บนะครับ ไซส์แบบนี้นะครับ เยอะอยู่ ก็เก็บมาบ้างนะครับ ขายแทบไม่ทัน ครับคลิปนี้ก็พามาชมสวนแตงนะครับ สวนแตงร้าน ไม่ใช่แตงกวานะครับ แตงร้านนะครับ ซึ่งดอกตัวผู้เยอะมากนะครับ เดินลำบากนะครับ ก็คือ น้ำขังนะครับ อ่า ช่วง ต้นต้น ร่องนะครับ ก็จะน้ำขังมากนะครับ ก็มีต้นเน่าบ้างนะครับ เชื้อรานะครับ เข้าทำลายนะครับ นี่ครับ ก็มัดยอดแทบไม่ทันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่ม อ่าเก็บแล้วนะครับ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวพามาดูอีกนะครับ ลูกอ่าพันธุ์โพไซดอนนะครับ ก็ถือว่าเขียวมากนะครับ นี่ ก็มีลูกงอบ้างนะครับ ไม่รู้ว่างอเพราะแมลงหรือเปล่าครับ หรือปุ๋ยไม่พอนะครับ ขนาดอ่า ให้ปุ๋ยวันเว้นวันนะครับ ลูกก็ยัง มีลูกงอๆอยู่นะครับ ก็ต้องมาชมนะครับว่า อ่าช่วงเก็บผลผลิตนะครับ จะ ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ปล่อยปุ๋ยอีกรอบนะครับ ให้ปุ๋ยก็วันเว้นวันนะครับ ปล่อยมากับ น้ำนะครับ นี่ ก็จะไม่ค่อยดกเท่าพรีเมียมนะครับ พันธุ์นี้ หรืออาจจะด้วยสภาพอากาศ ฝนนะครับ อาจจะทำให้ ลูกไม่ค่อยดกนะครับ แต่ก็ หลุมเดิมนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ อาจจะขาด อาจจะขาดธาตุรองบ้างนะครับ พวกแมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียมกับ ถ้าเราใส่โพแทสเซียมเยอะนะครับ ก็จะขาดแมกนีเซียมกับแคลเซียมนะครับ มันจะทับกันนะครับ นี่ นี่ลูกนี้ก็สวยนะครับ สวยมากนะครับ นี่เขียวมากเลยนะครับ นะครับ สีต่างกันมากเลยครับนี่ บางจุดก็เขียวมากนะครับ บางจุดก็ อาจจะด้วยถ้าเราแต่งใบนะครับแต่งใบสีเขาจะสวยนะครับ เพราะว่าเขาได้รับแสงแดด เพียงพอนะครับแล้วก็ดึงอาหารมาเพียงพอนะครับ ลูกนี้นะครับไม่ได้แสงนะครับก็จะขาวๆหน่อยนะครับ ก็ต้อง แต่งใบบ้างนะครับ ถ้าแต่งใบลูกจะสวยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ พามาชม สวนแตงนะครับก็จะอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับก็มีเชื้อราบ้างครับแล้วก็ไวรัส ลงบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ถอนทิ้งนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับสวนแตงนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม